นี่คือข่าวด่วนจากโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ม่านได้ปิดฉากลงแล้วสำหรับยุคของรูเบน อโมริมกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ปลดฟ้าผ่า ถูกต้องแล้วครับ หลังคุมทีมได้เพียง สิบสี่ เดือนเท่านั้น เวลาของเขากับทัพปีศาจแดงก็สิ้นสุดลง แล้วอะไรล่ะครับ คือจุดสิ้นสุดของการคุมทีมในครั้งนี้ เรามาดูกันดีกว่า ว่าการตัดสินใจที่เด็ดขาดของสโมสรครั้งนี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร วันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบหก คือวันที่การเดินทางที่เคยเต็มไปด้วยความหวังอันยิ่งใหญ่ ต้องจบลงแบบกระทันหัน ด้วยการแยกทางที่มีผลในทันที เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจการตัดสินใจครั้งนี้ เราต้องไปดูที่ตัวเลขกัน เพราะว่าข้อมูลพวกนี้มันไม่เคยโกหกใคร หกสิบสาม เกม นี่คือเวลาทั้งหมดที่อโมริมได้รับโอกาสในการคุมทัพปีศาจแดง และเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกบอกเล่าผ่านตัวเลขเหล่านี้แหละครับ และนี่ก็คือผลงานของเขาครับ ชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ สิบแปด และแพ้ไปมากถึง ยี่สิบเอ็ด นัด สามสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้เป็นสถิติที่น่าตกใจมากนะครับ เพราะมันคืออัตราการชนะที่ต่ำที่สุดของผู้จัดการทีมแบบถาวรของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตลอดประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว แล้วมันไม่ใช่แค่ผลงานส่วนตัวนะครับ แต่เขายังเป็นส่วนสำคัญของฤดูกาลที่ตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกของสโมสรอีกด้วย เมื่อยูไนเต็ดจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า ด้วยอันดับที่ สิบห้า พร้อมกับสร้างสถิติที่ไม่น่าจดจำอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นอันดับในลีกที่ต่ำที่สุด แต้มที่น้อยที่สุด และการยิงประตูได้น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร แต่ว่าตัวเลขเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้น แล้วอะไรล่ะครับ คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลง ผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับคู่ปรับตลอดกาลอย่างลีดส์ยูไนเต็ดกลายเป็นเกมสุดท้ายในตำแหน่งผู้จัดการทีมของเขา แต่จุดแตกหักที่แท้จริง มันเกิดขึ้นในห้องแถลงข่าวครับ เมื่อเขาจุดไฟแห่งความขัดแย้ง ด้วยการท้าทายฝ่ายบริหารโดยตรง ด้วยการบอกให้ฝ่ายสรรหาและผู้อำนวยการกีฬาไปทำงานของตัวเองซะ โอ้โห คำพูดนี้มันแทบจะเป็นการประกาศสงครามที่ไม่อาจให้อภัยได้เลย แต่ความขัดแย้งที่ว่าเนี่ย มันมีรากฐานที่ลึกกว่าแค่คำพูดนะครับ มันคือคำถามที่เกี่ยวกับทีมงานที่เขาเลือกเข้ามา อโมริม ทีมงานของตัวเอง ห้า คน ตามมาจาก Sporting Lisbon ซึ่งมันก็มาพร้อมกับคำถามตัวโตๆเลยครับว่าประสบการณ์ของพวกเขาในระดับสูงสุดน่ะ มันมีมากพอแล้วเหรอ คุณวุฒิของทีมงานกลายเป็นที่กังขาอย่างหนักเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยที่มีแค่ยูฟ่า B License หรือแม้กระทั่งโค้ชที่ไม่มีข้อมูล license ระบุไว้เลย มันทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ทีมงานชุดนี้มีคุณภาพดีพอสำหรับสโมสรระดับนี้จริง ๆ หรือ และเมื่อประตูบานหนึ่งได้ปิดลง สโมสรก็หันไปหาบุคคลที่คุ้นเคยเป็นอย่างดี เพื่อมาเปิดประตูบานต่อไป ใช่แล้วครับ ตำนานได้ก้าวขึ้นมารับหน้าที่นี้ ดาร์เรน เฟลตเชอร์ อดีตนักเตะที่ลงเล่นให้สโมสรมากกว่า สามร้อยสี่สิบ นัด ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมชั่วคราว เส้นทางของเขาผูกพันกับสโมสรแห่งนี้มาอย่างยาวนานจริง ๆ ครับ ตั้งแต่ทีมเยาวชน การลงเล่นนัดแรก การเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ จนมาถึงการก้าวขึ้นมารับตำแหน่งสำคัญในวันนี้ การกลับมาของตำนานเพื่อกอบกู้วิกฤต แต่คำถามสำคัญก็คือ ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายทั้งหมดนี้ ชายเพียงคนเดียวจะสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ได้จริง ๆ หรือ เรื่องนี้มีแต่เวลาเท่านั้นครับที่จะให้คำตอบได้